ฟังคืบหน้าเยียวยานะครับผมบอกแล้วนะครับจะแบ่งเงินโอนเป็นล็อตล็อตเป็นกลุ่มๆนะครับกลุ่มแรกนะครับเมื่อกี้ได้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วนะครับสำหรับมาตราสามสิบสาม สิบจังหวัดเก้ากลุ่มประเภทกิจการจะได้โอนเงินก่อนนะครับกลุ่มมาตราสามสิบสาม สิบจังหวัดก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนครปฐมสมุทรสาครสงขลาปัตตานี ยะลาและนราธิวาสสิบจังหวัดนี้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่อยู่ในระบบได้เงิน สองพันห้าร้อย บาทวันแรกที่โอนก็คือวันที่หกสิงหาคมโอนผ่านพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนนะครับนี่คือกลุ่มที่หนึ่งที่จะได้โอนก่อน ส่วนประกาศสีแดงเข้มจังหวัดสีแดงเข้มซึ่งประกาศไปก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยามาตราสามสิบสามที่อยู่ในระบบได้ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันเงินจะโอนเป็นล็อตที่สองหลังจากวันที่หกสิงหาคมไปอีกหนึ่งสัปดาห์แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะเดี๋ยวรอบอกอีกทีนึงอ่ะมาตราสามสิบสามจบมามาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบวันนี้กระทรวงแรงงานหารือกับสภาพัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของเงินกู้ มาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบซึ่งจะได้เงินคนละ ห้าพัน บาทนะครับตอนนี้สภาพัฒน์รับหลักเกณฑ์ของกระทรวงแรงงานไปตกผลึกว่าจะใช้หลักเกณฑ์หรือกรอบอะไรในการตัดสินว่ามาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบ สิบสามจังหวัด ใครจะเป็นคนได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับซึ่งซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกแล้วนะครับว่าได้เสนอไปนะครับว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมาตราสามสิบเก้ากับสี่สิบต้องรอสภาพัฒน์เคาะอีกทีนึงนะครับว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรตอนนี้ขอให้ท่านเก็บหลักฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่อะไรก็แล้วแต่ให้ยืนยันว่าท่านได้ทำงานในสิบสามจังหวัดในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มอะฮะเพื่อเอาไปยืนยันหรือมันจะมีหลักเกณฑ์อะไรต้องรอสภาพัฒน์นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาเป็นอีกก้อนหนึ่งสัปดาห์ไหนค่อยว่ากันนะสัปดาห์ไหนค่อยว่ากันนะครับมิฉะนั้นแล้วจะต้องแบ่งเงินเป็นล็อตๆแบ่งเงินเป็นกลุ่มๆนะครับโอเคนะโอเคใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะ โอเค ตอนนี้ก็ใคร inbox เข้ามาถามผมว่าจะได้ไหมอาชีพนั้นอาชีพนี้จะได้ไหม ผมก็ตอบไม่ได้นะครับแต่มาตราสามสิบสามเข้าไปเช็คในเว็บของประกันสังคมนะครับเพราะว่าชื่อของท่านขึ้นแล้วว่าท่านได้ไม่ได้ย้ำว่าสิบสามจังหวัดที่จะได้รับการเยียวยานะครับต้องเป็นเก้ากลุ่มประเภทกิจการอ้อลืมไปถ้าสมมติว่าท่านคิดว่าท่านอยู่ในสิบสามจังหวัดและท่านอยู่ในกรุงเทพท่านอยู่ในมาตราต่างๆที่ควรจะได้รับการเยียวยานะครับกระทรวงแรงงานเสนอสภาพัฒน์ว่าควรจะมีช่องทางให้ท่านอุทธรณ์ได้รอความคืบหน้าต่อไปนะครับ